ชมพู่-อารยาลงรูปเที่ยวทิพย์ใส่บิกินี่สีรุ้งสดใสแม่แซ่บไม่แผ่วอีกแล้ว ยืนหนึ่งเรื่องแฟชั่นเลยจริงๆสำหรับซุปตาร์สาวชมพู่-อารยา เอฮาร์เก็ต เนื่องจากช่วงนี้เจ้าตัวออกไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ จึงได้ไปหารูปเก่าๆมาโพสต์ ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันไปก่อน ล่าสุดชมพู่-อารยาก็ทำเอาอินสตาแกรม @chomismaterialgirl แทบลุกเป็นไฟอีกครั้ง เมื่อเธอได้ลงภาพใส่บิกินี่ตัวจิ๋วสีรุ้งสดใส อวดหุ่นเป๊ะที่ผ่านการออกกำลังกาย และดูแลมาอย่างดี พร้อมแคปชั่นทิปทิปที่หมายถึงการเที่ยวทิปนั่นเอง งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆ เพราะเพียงแค่เที่ยวทิปยังแซ่บพลิกยกสวนแบบนี้ หากหมดโควิดคงจะได้เห็นแม่ชมฟาดความเซ็กซี่อีกครั้งแบบไม่ยั้งแน่ๆเลยจ้า ขอขอบคุณภาพชม is material girl แหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ